โอเคมาครับรถเร็วได้ที่111กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัย วันนี้กองหนึ่งก็เสียเวลา20 นาทีครับก็ เนื่องจากว่า ขบวนรถรอดีด ขบวนอยู่นะครับ ตามหนัง71ตัวแถวชุมแสงก็เลยรถเสียเวลา สำหรับรถเร็วที่111นี้ออกบางนาไปแล้วสถานีต่อไป <coughs> สะพานหินหัวลงวังกดจิต บางกระทุ่มพิษณุโลกพลวิรามหนองตมพิสัยชุมทางบ้านละล้าสากตอน อุตรดิตถ์ศรีละอาจสถานีต่อไปครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี บางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ รถไฟมุ่งหน้าจากสถานีบางนาไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี สะพานหินสถานีหัวดงสถานีวังกดและสถานีพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทางหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟ ขอบคุณค่ะ